ค่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะจะมีนิเทศจากมูลนิธิ นิเทศอาสาจากมูลนิธิยุวพัฒน์นะคะ อาจารย์ประทีปและดรสนั่นจะมาเยี่ยมชมโครงงานของเราค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็คือนักเรียนจะมาขอนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่องหมอนหลอดสมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะ ค่ะ เชิญนักเรียนช่วยแนะนำ
ค่ะในนี้คือหมอนหลอดสมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะคือเราก็ทำหมอนหลอดสมุนไพรเนี่ยเพราะว่าคนในชุมชนของเราเนี่ยมักจะมีผู้ป่วยแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยเยอะ แล้วเขาก็มักจะบ่นให้ฟังเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพคือการปวดเมื่อยร่างกาย และในโรงเรียนของเราเนี่ยแล้วก็ในชุมชนของเราเนี่ยมีหลอดเป็นจำนวนมากที่แบบทิ้งไว้ เราก็เลยนำหลอดเหลือใช้พวกนี้มาทำเป็นหมอนหลอดสมุนไพรนะคะ เพื่อลดขยะแล้วก็ลดภาวะโลกร้อน คือหลอดเนี่ยมันมีลักษณะ เขาเรียกอะไร ยืดหยุ่นแล้วก็แบบว่าทำความสะอาดได้ง่าย และที่สำคัญเนี่ยคือมันไม่เป็นไรฝุ่นค่ะ เราก็เลยนำหลอดเนี่ยมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเมื่อเกิดการรวมตัวกันเนี่ยก็จะเกิดช่องในอากาศ แล้วเมื่อเกิดการกดทับเนี่ยมันจะยุบตัวตามสรีระของร่างกายเราได้พอดี มันก็จะช่วยรักษาอาการปวดเมื่อยได้นะคะ คือเราทำเพื่อให้เยาวชนเนี่ยรู้จักการนำหลอดเหลือใช้เนี่ยมาทำเป็นหมอนหลอดเพื่อลดขยะลดภาวะโลกร้อน แล้วก็ยังทำให้เยาวชนเนี่ยรู้จักการทำสมุนไพรจากสมุนไพรเบญจเกสรนะคะเพื่อช่วยลดอาการปวดเมื่อยแต่ทีนี้เยาวชนของเราก็ยังจะได้รู้จักการนำภูมิปัญญาแบบชาวบ้าน มาใช้จัดการกับสุขภาพของคนในชุมชน และที่สำคัญเลยเนี่ยยังทำให้เยาวชนของเรานะคะ รู้จักการมีจิตอาสา รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็มีความสามัคคีในหมู่คณะด้วย
เนี่ยหลอดนี้ได้มาจากไหน
หลอดอันนี้ฮะ เราก็
เอามาจากไหน ได้มาจากการ ซื้อมาหรือบริจาคกันมาหรือหากันมา
ได้ทั้งจากการที่เราบริจาคแล้วก็หามาด้วยค่ะเราก็จะมีเครือข่ายของห้องเนี่ยที่แต่ละห้องทำห้องละ10 คนเนี่ยช่วยทำด้วย
เออ
จากเขาจะทำห้องละ1 ใบนะคะคือเขาก็จะช่วยทำของเราเราก็จะได้มาเป็นหนึ่งหมอน1
อืม
ใบ
อืม
อันนี้ทำมานานเนี่ยโครงงานเนี้ยทำมานานเนี่ย
นานแล้วค่ะ
นานแล้วแล้วตอนนี้มีปัญหาหลอดพลาสติกหายากต้องไปซื้อไหม
ก็มีซื้อบ้างแต่ว่าก็
ถึงขนาดต้องไปซื้อไหม เออ แสดงว่าไม่มีทิ้งเกลื่อนกลาดตาม
หาได้มา ใช่
พื้นที่ต่างๆของโรงเรียนแล้ว
หลอดหลอดที่ใช้เนี่ยมาจากเราได้มาจากการซื้อ อะไรจากร้านค้ามาใช่ไหมหรือไง
มีเก็
เก็บด้วย
บจากชุมชนแล้วก็มีรุ่นน้องเนี่ยที่เขาเก็บ
เก็บ รวบรวมมาให้
ใช่รวบรวมมาให้แล้วก็มีซื้อบ้าง
อืมก็ดี
หมอนหลอดนะคะเราก็ใช้หลอด มาตัดเป็นรูปภาพประม ณ1 ถึง 1.5 เซน
อ๋อ โอเค
แล้วก็ ใช้ผ้าหรือเศษผ้านะคะ ไปเย็บเป็นถุงหมอน แล้วก็ ใส่หลอดให้เต็มถุงหมอนนะคะ
ถ้าตัดยาวกว่านี้ได้ไหมลูก
ผลที่ แล้วก็
ตัดยาวกว่านี้ได้ไหม
ได้
มันจะแตกต่างจากตัดสั้นยังไง
ตัดได้แต่ ความยืดหยุ่นมันจะน้อยกว่า มันจะน้อยกว่าแบบสั้นแบบสั้นมันจะระบายอากาศได้ดีกว่า
สั้น ใช่มันจะมีช่องไงอากาศ
อ๋อระบายอากาศได้
ช่อง
ค่อนข้าง
ดีกว่า
มันจะ
สูง
เนาะ
มากกว่า
เออใช่ใช่
อ่ะ
อืมโปร่งกว่า
ประมาณ 1 เซน
ถ้ายาวไปเดี๋ยวมีไรฝุ่นอีก
ใช่ค่ะ ถ้ายิ่งสั้นยิ่งดีค่ะ
<laughs> เออยิ่งสั้นยิ่งดี
มันก็จะมีรูระบายเยอะนี่ไง
ครับครับ
เสร็จแล้วทำไงต่อ
ใส่หลอดให้เต็มถุงหมอนนะคะ
ให้เตรียมถุงหมอน
แล้วก็เอามาใส่ปลอกหมอนแล้วก็ใส่สมุนไพรค่ะ
ใส่ ต้องใส่สมุนไพรตอนใส่หลอดแล้วเนี่ย
ใช่
สมุนไพรใส่ทีหลัง
ใช่ค่ะ
สมุนไพรก็
สมุนไพรนี่ใส่ในหลอดหรือว่า
ใส่
ใส่คละเคล้ากันไปไม่ได้ใส่ในหลอดใช่ไหมสมุนไพร
ใส่ในถุงค่ะ
ใส่ในถุง
ใส่เลย
เออใส่ในถุงใช่ไหมคนคนกับหลอดแต่ไม่ได้ใส่ในหลอด
ใช่
เออ
ใส่แยกไว้อย่างนี้ใช่ไหมเอาไว้ต่างหากแต่ไม่ได้ใส่บรรจุ
ไม่ได้บรรจุหลอด
ในตัวหมอน ไม่ใส่บรรจุในตัวหมอนนะ
ไม่ได้เคล้าแต่ว่าใส่ในถุงผ้าแต่ว่าใส่
ไม่ได้เคล้า
บรรจุในตัวหมอนแต่
เข้าไปข้างในอะค่ะ
เอาเนี่ย
ว่าไม่ได้
ใส่
ใส่ลงไปข้างใน
บรรจุในหลอด
ใส่แบบนี้แบบ
นี้
เออ
นี้เลยใช่ไหม
เออ
แต่ไม่ความว่าตัวสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ย
คือมันจะได้ ไม่กระจาย
เออ
ได้ได้
เอามา
ได้นำมารวมกันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เอ๊ะแล้วทีนี้มันจะมีปัญหาไหมว่าไรฝุ่นมันจะมาจับตาม เกสรดอกไม้พวกนี้ตามดอกไม้แห้งๆเหล่านี้คือมันไม่เข้าไปในหลอดแล้วแต่มันจะมาจับทางนี้แทนเราป้องกันไรฝุ่นกลายเป็นการเพาะไรฝุ่น จะเป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้ค่ะว่า
แล้ว
เออเพราะอะไร
อันเนี้ยคือมันเปลี่ยนได้ค่ะคือเราใส่เราเอาแบบเนี้ยใส่ลงไปจากซิปเนี่ยเรามีซิปเราก็เปิดซิปแล้วก็ใส่เนี้ยใส่เข้าไปค่ะแล้วพอเราเปลี่ยนเราก็เปิดซิปถอดเนี้ยเปลี่ยน
คือมีอายุใช่ไหมเกสรเนี่ยมีอายุ
มีใช่มีอายุการใช้งาน
แล้วพอเปลี่ยนแล้วเราต้องทำความสะอาดหลอดได้ป่ะ
ก็ทำก็ได้ค่ะหรือว่าไม่ทำก็ได้ว่ามันไม่น่าจะมีฝุ่นเข้าไปเรามีซิปปิด
ทำ
อืม
แต่เวลาไปใช้เนี่ยต้องเอาพลาสติกนี่ออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็แล้วเราแพ็คเราแพ็คด้วยพลาสติกป่ะไอ้ที่ไอ้สมุนไพรเนี่ย
เนี่ยแพ็คด้วยถุงพลาสติก
ถุงซิปค่ะ
ลักษณะ
ถุงอะไรนะ
ลักษณะถุงหมอนจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นซิปแล้วก็
อ๋อ
เอาถุง
สมุนไพรเรา
แล้วก็
สมุนไพรใส่เข้าไปข้างใน
ใส่เข้าไป
เนี่ยใส่เข้าไปในนี้
ไหนไหน คือใส่ทั้งถุงใช่ไหมลูก
ใส่อย่างนี้
ใช่
คุณนะ แกะได้
อันนั้นคือโชว์ใช่ไหมที่เห็นเนี่ย
ใช่
ใช่โชว์
โชว์
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่า
เวลาใช้งานก็แกะออกมาแล้วก็เอาถุงสมุนไพรนะคะใส่เข้าไปในหมอนหลอด
เออ ลองทดลองให้เห็นเลย เวลาจะไปใช้จริง
นี่
หลอดก็จะมีซิป
ก็แกะอันนี้ออกเอาใส่ถุง
ได้อีกที
ผ้า
แล้วก็พับ
แล้วปิดจะออกได้ไงมันมีอยู่ในพลาสติกอ่ะ
รู้
นั่นสิ
เออ
พลาสติก
มันอยู่ในพลาสติกแล้วจะปิดออก
นั่นสิมันอยู่ในพลาสติก เรา มันน่าจะแกะออกแล้วแทนใส่ถุงผ้าใช่ไหม
ใช่ไหมเออ
เออ
ลืมไปได้
แล้วมันมีหลายถุงใช่ไหมในหมอนใบหนึ่งเนี่ยมีถุงอย่างนี้หลายถุงใช่ไหม
คือแล้วแต่
ถุงเดียว
แต่คนชอบ
แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่อ๋อต้องดูอ๋อเข้าใจแล้ว
แต่โดยปกติถุงเดียวกลิ่นมันก็พอดีแล้วค่ะ
ถ้าทำ คืออยากให้กลิ่นเยอะก็ใส่
อืม
ใส่
ปริมาณจำนวนให้มาก
โอเคโอเค
ใช่ค่ะ
ขึ้น
เข้าใจแล้วทีแรกคิดว่าใส่เต็มไปหมด
โอ้กลิ่นจะแรง
ถ้าฉุนมากมันก็จะ
เอ
มาก
แล้วเอางี้อยากทราบตัวยาที่ใส่ไปมีกี่ประเภทมีกี่ชนิด
อ
ก็
มีอะไรบ้าง
ห้า
ค่ะมีดอกมะลิดอกพิกุลดอกบุญนาค
มีกี่ชนิดมีกี่ชนิดห้าชนิดหนึ่งอะไร
ค่ะ ดอกมะลิ
มะลิ
ดอกพิกุล
พิกูล
ดอกบุญนาค
ดอกบุญนาค
ดอกสารพี
ดอกสารพีโอเค
สารพี
แล้วก็เกสรบัวหลวง
เกสรบัวหลวงเอาทั้งหมดเนี่ย
อืม
มาผสมกันค่ะ
ก่อนมานี่ทำยังไงก่อน
นำทั้งหมดเนี่ยค่ะมาผสมกันค่ะแล้วก็นำไปตากแดด
ก่อนมาทำเป็นวัตถุดิบเอามาไงก่อนที่เป็นดิบๆ
ซื้อมาตามร้านยา
ซื้อมาตามร้านยาสำเร็จรูปเลยใช่ไหมไม่ได้เก็บมาจากธรรมชาติใช่ไหม
แต่บางอันก็เก็บมาค่ะที่มันมีตามในหมู่บ้าน
เก็บ มาจากตามหมู่บ้าน เสร็จแล้วเอา มาหั่นมา
นำมาตากแดด
แปรรูป มาตัด
ตากแดด
ตากแดด
ตากผึ่งแดด
ใช่ค่ะ
เรียกผึ่งแดดนะ กี่วันกี่ชั่วโมงอะไรอย่างงี้
ประมาณ7 วัน
ประมาณ7 วัน1 สัปดาห์ใช่ไหม แล้วถึงจะมา บรรจุ รวมกัน
ค่ะ
แล้วเกสรนี่ต้องเอาไป ผสมกับน้ำมันอะไรนะ
น้ำมัน
ให้มันหอมอะ
น้ำมันยูคาลิป
ให้มันหอมยูคาลิปตัสใช่ไหม
ก็มี พิมเสนเมนทอนการบูรน้ำมันยูคาลิปตัสค่ะ
เออ เออ
เอามาคลุกเคล้า
อ๋อ เอาไปคลุกเคล้ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันช่วยให้รักษาสภาพเกสรได้ป่ะให้อยู่ได้นาน น้ำมันเหล่านี้ช่วยรักษาสภาพเกสรได้
อายุการใช้ งาน
น้ำมันช่วยขับกลิ่นแต่ว่าไม่ได้ยืดไม่ได้ช่วยให้เกสรของสมุนไพรอยู่ได้นาน
ทำให้ ช่วยขับกลิ่นใช่ไหม
ช่วยขับกลิ่นออกมา
อ๋อมันเป็นแอลกอฮอล์
อ่าเมนทอนก็จะได้รับความเย็น
มันเป็นแอลกอฮอล์ เออ
หมายความว่าถ้าเกิดกลิ่นมันจางลงแล้วสามารถเปลี่ยนใหม่ได้ใช่ไหม
เออ เปลี่ยนใหม่ได้
โอเค
อืม
คือ
เพราะว่าการบูรนี้ก็ระเหย
แล้วเหย
ครับครับ
เลยพิมเสนก็
แล้วก็เปลี่ยนไปตามอายุของมัน
ใช่ อืม
แต่ว่ามันจะช่วยขับกลิ่นของสมุนไพรเนี่ยออกมา
อันนี้หมอนหนึ่งใบต่อหนึ่งถุง
ใช่ค่ะ
ต่ อเกสรพวกเกสรดอกไม้หนึ่ง
ค่ะเป็นเบญจเกสร
เสร็จแล้วหมอนเนี่ยเมื่อเราใช้ไปนานๆแล้วก็ไปซัก
มาจากเกสร
ใช่ค่ะหลอดก็เอาออกมาซักได้
รอยก็ออกมาซักได้ใช่ไหมโอเค
อ๋อหลอดออกมาซักก็ออกมา ซักหมดแล้วก็เปลี่ยนเกสร
ซักเสร็จแล้วก็ไปดูแล
จะต้องเย็บลักษณะหมอนมีซิป ถ้าไม่มีซิปก็ต้องเว้นช่องไว้หน่อยนึงสำหรับแกะแล้วหลอดออกทำความสะอาด
อ๋อเข้าใจละ อ๋อทีแรกคิดว่าใส่ไปโดยไม่มี
หลังจากนี้เสร็จแล้วคุณประโยชน์ของการใช้หมอนใบนี้ ใช้ประโยชน์อะไรบ้าง
เพื่อบรรเทาอาการผ่อนคลายความเครียดค่ะตามร่างกาย
ผ่อนคลายความเครียด
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรอีกมีไหม
ลดอาการปวดเมื่อยต้นคอ
ลดอาการปวดเมื่อยตามไหล่ตามคอ
สามารถเอาไปลองป้องกันแผลกดทับได้สำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงค่ะ
อ๋อ
ลองหลัง
มีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงสามารถไปรองทับ ให้นอนสบายแล้วก็มีกลิ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพิ่มช่องว่าง จะได้ไม่
ว่าใช่ไม่เป็นแผลกดทับ
อยากทราบว่าโครงงานที่นักเรียนทำเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับ คุณธรรมด้านไหนครับ
อย่างเช่นความซื่อสัตย์นะคะเวลาที่เราจะเอาหมอนหลอดมาใช่ไหมคะหมอนต้องสะอาดจริงๆค่ะแล้วก็เป็นจากเกสรทั้ง5คือต้องเป็นของจริงค่ะแล้วก็ตากแห้งตามกฎกำหนดที่เราต้องการค่ะแล้วก็ไปใส่ในหมอนหลอดค่ะเพราะว่าโครงงานนี้เป็นโครงงานเพื่อสุขภาพอะค่ะ เพื่อสุขภาพของคนในชุมชนที่เขาใช้หมอนหลอดเราจะรู้สึกดีอะค่ะ
ต้องซื่อกันกับผู้บริโภค
ใช่ค่ะ
เอาของแท้ของจริง ของที่สะอาดบริสุทธิ์
แล้วนอกจากส่งเสริมคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์แล้วยังส่งเสริมคุณธรรมด้านไหน
รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเอาหมอนหลอดนะคะที่เราทำอะค่ะไปบริจาคให้ผู้ยากไร้หรือว่าคนที่เขาไม่มีจริงๆอะค่ะเพื่อว่าบรรเทาอาการปวดเมื่อยอะค่ะ
ครับด้านความ
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือผู้อื่นด้านจิตอาสา
ค่ะ
แล้วยังด้านอื่นมีไหมด้านระเบียบวินัยช่วยได้ไหม ด้านวินัยช่วยยังไง
เป็นวินัยยังไง
การทำโครงงานเราได้ทั้งความสามัคคีในคณะของเรา
โอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมมาก
และทุกคนมีความซื่อสัตย์มีความสามัคคีระเบียบวินัยแล้วแล้วยังมีอะไร
มีอะไร
อีกไหม
ความเมตตา
เยี่ยมเยี่ยม
เมตตายังไงครับ
การที่เราเอาหมอนรอดให้เขาเนี่ยเราก็ต้องให้ด้วยใจจริง
ใจ เยี่ยมเยี่ยม และโครงการนี้ก็คิดมาจากใครก่อนหรือจะร่วมคิดร่วมทำ
อันนี้เราตอนแรกดูใน Google ก่อนแล้วเราก็มาทำของเราเพิ่มโดยการเพิ่มสมุนไพรเข้าไปเพื่อช่วยการบรรเทาการปวดเมื่อย
คือศึกษาดูใน Google
ใช่
เสร็จแล้วก็มาร่วมกันคิดร่วมกันทั้งพวกเราและครูด้วยว่าครูด้วย
ด้วย
ครูด้วย
แล้วหนูได้มีการหาข้อมูลไหมว่าหลังจากที่เราทำ หมอนหลอด สมุนไพรเอาไปให้เขาใช้เนี่ย แล้วผลที่ได้จากการใช้ประโยชน์จากหมอนเนี่ยมันส่งผลสะท้อนมายังไงบ้างว่าเขาใช้แล้วได้ผลไหมคนที่เป็นไมเกรนแล้วหายไหมอะไรเงี้ยมีข้อมูลไหม ว่าไง
ก็
ก็ลดอาการปวดเมื่อยค่ะชาวบ้านที่เขาใช้ ลดอาการปวดเมื่อยต้นคอแล้วก็ลดภูมิแพ้ค่ะ
แต่มีเยอะไหมปริมาณคนที่เอาไปใช้สมมติว่าเอาไปใช้10 คนเนี่ย สามารถลดอาการปวดเมื่อยได้กี่คนมีข้อมูลไหม ได้สอบถามไหม
จากการเขาแจ้งกลับมา
ที่เขาแจ้งกลับมาหรือจากเราไปสอบถาม
ใช่ไหม จากที่เราเอาไปให้เขาใช้เนี่ยแล้วคนที่ไปใช้เขาแจ้งกลับมา
มีไหม
ผลที่ได้รับอ่ะใช่ไหม ผลที่ได้รับเขาแจ้งกลับมา ทุกคนหรือ บางคนหรือยังไง
บางคน
บางคนแจ้งกลับมา
ใช่ ใช่แจ้งกลับมาว่าใช้ดี
ว่า ใช้ดี
ก็ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้เขาก็แบบมันช่วยบรรเทาอะค่ะมันอาจจะไม่ได้หายขาด100%แต่มันก็ยังช่วย
ก็ยังดี
ใช่
ดี เป็นการบรรเทา เป็นการผ่อนคลาย ก็ใช้ได้ถือว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จ
แล้วมีใครเป็นที่ปรึกษาโครงงาน
อาจารย์สุชาดา
อาจารย์สุดากับอาจารย์
นงรัก
อาจารย์นงรักอาจารย์ช่วยได้เยอะไหม
ช่วยได้เยอะค่ะ
อาจารย์ช่วยอะไรบ้าง
ก็ให้คำแนะนำค่ะแล้ววิธีการแก้ไขแบบบางทีอาจจะทำไม่ได้ถึง 100% เนี่ยเขาก็มีวิธีการแก้ไขมาบอก
แล้วส่วนที่หนูไปค้นคว้าเพิ่มเติมมีอะไรบ้าง จากที่อาจารย์แนะนำเนี่ยแล้วเราไปค้นเพิ่มเติม
ก็ไป
ให้เพื่อให้ดีขึ้น
ดูว่าสมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยมันช่วยรักษาอะไรบ้าง ว่าหลอดเนี่ยมันช่วยรักษาอะไรได้บ้างมันทำยังไงเงี้ยว่าสมุนไพรเนี่ยจะเอามาทำรักษาการปวดเมื่อยลดการวิงเวียนเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างก็ไปดูใน YouTube ว่า
จาก
อะไรเมนทอลพิมเสนเนี่ยมันมาช่วยยังไงบ้าง
จากตัวยาแต่ละชนิดห้าตัวเนี่ยแต่ละห้าตัวเนี่ยมีคุณประโยชน์อะไรผมก็ดูจาก
Google
Google
ใช่
จากตำราอะไรเงี้ยจากผู้รู้ก็บอกมา
ใช่ ใช่
เราจึงเอาไปทำใช่ไหม
ใช่
เออ มีการศึกษาค้นคว้า แล้วผู้บริหารให้ส่วนร่วมไหม
ใช่แล้วก็มีการไปปรึกษาท่านผู้อำนวยการ
ผู้บริการผู้การก็ให้การสนับสนุน
ใช่สนับการสนับสนุนทางงบประมาณ
งบประมาณด้วย
ใช่
นะแสดงว่าทั้งผู้บริหารครูนักเรียนให้ความร่วมมือกันดี
มีส่วนร่วม
แล้วเพื่อนนักเรียนคนอื่นให้ความร่วมมือยังไง
ไอ้ก็เรามีไอ้เครือข่ายห้องนะคะห้องละ10 คนที่เขาช่วยทำ
ช่วยกัน
อ๋อ
ใช่เรามีเครือข่าย
ทำทั้งโรงเรียน
ใช่
อืม
ทั้งโรงเรียน
ทำทั้งโรงเรียนอืม
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้จริงๆมันเกิดจากความต้องการของนักเรียนป่ะคือที่เราจะทำอันนี้หรือว่าครูบอกเธอไปทำ
ไม่ใช่ค่ะมันเกิดจากการที่ว่าเราเห็นคนในชุมชนของเราเนี่ยมันเขาเรียกอะไรเราสำรวจปัญหาเราพบว่าเขาเนี่ย
อืม
ปวดเมื่อยร่างกายกันค่อนข้างเยอะมักจะบ่นให้ฟังเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเราคิดว่าเอ้ยทำยังไงเราถึงจะสามารถช่วยพวกเขาได้แล้วคือเราก็เห็นว่าในโรงเรียนในชุมชนของเราเนี่ยมีหลอดเยอะมากๆเราก็
อืม อืม
อ่า
เลยเอ้ยนำหลอดที่ใช้เนี่ยมาทำเป็นหมอนหลอดมันยังช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยและยังช่วย
เออ
อืม
คนในชุมชนได้ด้วย
ครับ
หนูคิดเองแล้วมีใคร แนะนำเรื่องนี้
อันนี้ก็ช่วยกันในกลุ่ม
ช่วยกันในกลุ่ม
สำรวจปัญหาใช่แล้วก็มีที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำ
อืม ใช้ได้ ให้ถือว่า โรงเรียนนี้ มีเด็กดี
ครับครับอ่าใช่
นะ มีการคิดค้นมีการ
ครับครับ
ศึกษาค้นคว้าแล้วก็ต่อยอด
อ่า มีการต่อยอด
ไปสู่ชุมชนให้เกิดความสำเร็จ
ครับ แล้วหนูคิดว่าจะมีการต่อยอดโครงงานนี้ให้ มันดียิ่งขึ้นต่อไปยังไงอีกบ้าง
ในอนาคตถ้าเรามีโอกาสได้ทำต่อไป
อ่า
แล้วก็จะพัฒนาหมอนหลอดให้มีรูปลักษณ์น่าใช้ค่ะ
เรื่อยๆเราก็จะพัฒนา
อืม
ทำไปเรื่อยๆทั้งรูปแบบ
ทำไปเลย อ่า
สมุนไพรอะไรเงี้ยอาจจะมีแพ็กเกจที่มันดูดีขึ้นก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ
อ่า
และนอกจากนี้ก็แนะนำนะว่าไปทำเชิงธุรกิจได้ ถ้าเกิดน้องๆโตไปหรือออกจากโรงเรียนไปหรือยังไม่ได้ออกก็ได้
อืม
สามารถที่จะไปทำผลิตออกมาเนี่ยเพื่อเป็นสินค้าได้แต่สินค้าในราคาที่ถูกที่ควร เพื่อให้ ผู้บริโภคได้รับประโยชน์ ใช่ไหม นี่เป็นธุรกิจได้อย่าง
ทีนี้ก่อนจะต่อยอดก็อยากให้ ลูกๆเนี่ยไป สอบถามผู้ใช้นะว่า น่าจะปรับปรุงอะไรบ้างใช่ไหมใช้แล้วเป็นยังไงน่าจะปรับเราจะได้ข้อมูลจากผู้ใช้เพื่อที่จะมาต่อยอดให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ
เช่น ขนาดของหมอน ควรจะเพิ่มขนาดไหม
เออ
จะลดขนาดไหมหรือจะให้มีความหนาแน่นขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
หรือกลิ่นหอมของยามันจะต้องเพิ่มอะไรไหมอะไรเงี้ย
เออ เออ เออหรือควรจะออกแบบยังไง
ต้องสอบถามข้อมูล
<laughs> ครับครับ โอเคก็ถือว่า ประทับใจนะในโครงงานที่หนูหนูได้คิดและก็ได้ทำกันขึ้นมาถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ดรสนั่นมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ต้องขอขอบคุณครูทั้งสองท่านนะอาจารย์สุชาดากับอาจารย์นงรัตน์ นะครับที่ ได้ใส่ใจสนใจในเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ขอเน้นถึงความซื่อสัตย์กิจกรรมใดก็ตามที่ทำ ออกมาเนี่ยขอให้ทุกคนคิดถึงความซื่อสัตย์สุจริตเข้าไว้เป็นที่ตั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องๆที่ มีความ ตั้งใจเรียนตั้งใจที่จะเป็นคนดีต่อไปในสังคมนะครับพวกเราที่มานี่ก็ให้กำลังใจนะครับมีอะไรที่จะให้ช่วยชี้แนะก็ บอก นะครับขอขอบคุณขอบใจทุกคน
ขอบคุณมากครับ